Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ เขารู้สึกผิดกับคุณจริงๆนะคะ คนที่เขารู้สึกผิดกับคุณจริงๆนะคะ The Sun นะคะ เขามองว่าคุณเป็นทุกสิ่ง เขามองว่าคุณเป็นทุกอย่างนะคะ ใครกันนะที่รู้สึกผิดต่อคุณจริงๆตอนนี้ ให้ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านางสาวปวีณาแสงพาดและผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดเปิดทางบอกทีนะคะ คนที่เขารู้สึกผิดกับคุณจริงๆนะคะ เขาเป็นใคร มีลักษณะแบบไหน ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆ จะนำพาสิ่งดีๆ เข้ามานะคะ อืม The Hermit นะคะ ตอนนี้เขาเงียบกับคุณมากเลย คุณกับเขาเนี่ยน่าจะเงียบต่อกันมาก ต่างคนต่างอยู่ อยู่ในมุมของกันและกันนะคะ The Hermit เนี่ย เงียบกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่คุณก็เขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีกันได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเงียบๆติดๆนะคะ เป็นเหมือนนักปราชญ์นะคะ ธาตุดินได้นะคะ คนที่ห้าไม้นะคะ มีปัญหาต่อกันนะคะ ห้าไม้ไม่เข้าใจกัน มีปัญหาต่อกันนะคะ Six of Swords หกดาบนะคะ อืม อาจจะห่างๆกันแล้วล่ะ ดูสิ เหมือนโดนดาบแทงเลยนะคะเนี่ยนะ มีปัญหากันห้าไม้ห้าหกดาบนะคะ เงียบต่อกันแล้วตอนนี้นะคะ เขารู้สึกผิดนะคะเนี่ย Hermit กำลังคิดทบทวนอยู่นะคะ ดูซิเขารู้สึกอย่างไร Six of Wands นะคะ อยากจะกลับมานะคะ Victory นะคะ เขามองว่าตอนนี้คุณแบบ Six of Wands อะ มีชัยชนะสำเร็จเหมือนนกหงยูงอะค่ะ ขออภัยนะคะ เหมือนนกยูงนะคะ แบบคุณงดงาม คุณพร้อม คุณเปล่งประกายนะคะ คุณมีออร่านะคะ เขาอยากจะมาพิชิตใจคุณแหละหกไม้นะคะ หลังจากที่เงียบกันไปนะคะเนี่ย เก็บความรู้สึกเงียบต่อกัน บางคนก็สี่เดือน บางคน บางคนก็ประมาณเกือบสี่เดือน บางคนก็ประมาณเกือบสี่ปีนะคะ มันนานนะนะคะ เงียบกันไปต่างคนต่างนิ่งอยู่ในมุมของกันและกันนะคะ อืม หรือ High Priestess นะคะ คุณกับเขาสื่อกันได้ด้วยจิตวิญญาณนะคะ ต่างคนไม่ได้คุยกัน แต่ก็สื่อกันนะคะ เขามองว่าตอนนี้คุณมีเสน่ห์ลึกลับดึงดูดนะคะ อืม รู้สึกถึงคุณแล้วรู้สึกดึงดูดนะคะ มีพลังงานที่ดึงดูดเข้ามานะคะ แล้วก็แบบ เขามองว่าตอนนี้คุณดูพราวมีเสน่ห์มากนะคะ เนี่ยแปดไม้อยากติดต่ออยากสื่อสารนะคะ นกนะคะ อยากสื่อสารอยากรู้ข่าวคราวของคุณ อยากรู้ความเป็นไปของคุณหลังจากที่มันเงียบสนิทนะคะ Hermit นะคะเนี่ยดูยังจะโงกดูอยู่นะคะ อยากจะรู้อยากจะเห็นความเป็นไปของคุณนะคะ เพราะว่า Four of Wands นะคะสี่ไม้ อยากจะกลับมามีความสุขร่วมกันกับคุณนะคะสี่ไม้นะ บางคู่บางคนอาจจะเป็น Twin Flame Soulmate กันได้นะคะ อืมนะคะ มองว่าตอนนี้คุณดูแบบมีความสุขเฉิดฉายนะคะ Temperance นะคะ อยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้นะคะ Temperance นะ อืม บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีธนูได้นะคะ Temperance นะคะ และ Four of Cups นะคะ รู้สึกแบบ สี่ถ้วยนะคะ รู้สึกว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะรับถ้วยเขาไหม คุณจะสนใจเขาไหม ตอนนี้เขาคิดคิดเยอะคิดมากนะคะ คิดกังวลเรื่องของคุณนะคะ อืม คิงถือดาบเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกนะคะ ดูสิ แต่เขาไม่ได้ปล่อยนะคะ เขาคงมองดูคุณอยู่ด้วยแบบดาบนะคะ กำลังตัดสินใจว่าเขาจะเอายังไงต่อไปกับคุณนะคะสำนึกผิดในสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำให้คุณเนี่ย ไม่ค่อยสบายใจ ไม่ค่อยมีความสุขนะคะสิอืม Three of Pentacles อยากติดต่อ อยากสื่อสาร อยากพูดคุยกับคุณนะคะ หลังจากที่ ไม่ได้เห็นข่าวคราวคุณเลย เพราะอะไรสองถ้วย เพราะเขายังรักคุณนะคะ อืม Ten of Wands อยากจะทำทุกอย่างนะคะ อยากจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะได้กลับมารักคุณนะคะ นี่คือคนที่เขาแบบ รู้สึกผิดกับคุณจริง ๆ นะคะอ้าวแล้วขอดูความรู้สึกเขาหน่อยสิ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้นะคะ ให้พี่ไพ่บอกทีนะคะ ไพ่มือนะคะ อันไหนที่เป็นพลังงานของคุณ คุณจะเข้าใจและคุณจะรับได้ และคุณจะรู้สึกนะคะที่แบบเหมือนเหมือนใช่ค่ะ เนี่ย แรงดึงดูดจริง ๆ ด้วยนะคะ คุณมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ The High Priestess นะ สื่อกันนะคะ คุณเป็นสองถ้วย เป็นคู่กันนะคะสี่ไม้สองถ้วยนะคะ แอบฝัน อืม ฝันถึงกันนะคะ ใฝ่ฝันคิดถึงนะคะ แต่ก็ปากแข็ง อู้จริง ๆ ด้วย อันนี้ใช่เลย ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกอะค่ะ เนี่ย เป็นคนที่ปากแข็งมาก คิงถือดาบนะคะ ถ้าเป็นไพ่ทาโร่ก็เป็นผู้ชายที่ถือดาบนะคะ ทื่อๆนะคะ ปากแข็งนะคะ อืม เป็น Hermit เป็นคนเงียบติ๊ดมากนะคะ อืม เป็นแบบไม่ค่อยพูด แต่เวลาอยู่กับเพื่อนบางครั้งก็พูด แต่ชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนอย่างเงี้ยนะคะ ฝันดีนะนะคะ โลกสองใบนะคะ ไม่คุณก็เขาที่มีปัญหากันไป เพราะว่าอาจจะมีโลกสองใบก็ได้นะคะ คิดถึงจังนะคะ เขาคิดถึงคุณ อยากติดต่ออยากสื่อสารกับคุณนะคะ ยังรอคอยและนี่ไงเขายอมรับผิดจริง ๆ นะคะ อืม รู้สึกผิดจริง ๆ แฮะ ไพ่ออกมา confirm นะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์ การแชร์ การไลค์ การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ